สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ศรัทธามหานิยม เก้าเก้าเก้า ครับ วันนี้เรามาเป็น อี พี ที่ สามแล้วครับ
อีพีที่สามแล้วนะคะทุกคน
ใช่แล้วครับ อยู่กันกับผมดีเจก๊อกน้ำเช่นเคยครับ
และก็ใบตองเช่นเคยค่ะ
ครับผม เป็นไงบ้างครับใบตอง สอง อี พี ที่เราได้เพิ่งจะออนไปผ่าน channel ของ YouTube
มีคนติดตามเราเพิ่มขึ้นเพราะว่าเรื่องราวที่เรานำเสนอกับผู้ชมไปเนี่ยก็คือเป็นประสบการณ์จริงของเอ่อแขกรับเชิญ
ใช่ไหม อ่า ใช่
ก็เหมือนเป็นเรื่องราวที่มาแบบว่าแชร์เล่าประสบการณ์กันจากประสบการณ์ที่แบบเขาประสบพบเจอมาจริงๆ
ก็ อ่าใช่ ใช่แล้วนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยต้องฝากไว้หน่อยนึงสำหรับ Channel YouTube น้องใหม่ของเรานะครับศรัทธามหานิยม
เนาะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
เก้าเก้าเก้า
เก้าเก้าเก้า
นะครับคุณผู้ชมก็เข้าไปแล้วฝากกด Subscribe ด้วย แล้วก็อยากจะให้พวกเรานำเสนอในเรื่องราวอะไรนะน้องตองเนาะ
คอมเมนต์มาได้นะแสดงความคิดเห็นมาได้จ้ะ
ได้เลยนะครับ ใช่อย่างเรื่องหลอนของแบบคุณคุณโมนะ
คุณโม
โอ้โหนี่บอกเลยหลอนจริง
อันนี้ก็หลอนจริงคือเซนส์แรงมาก
ใช่ใช่ครับ ก็วันนี้เช่นเคยครับในเรื่องราวของรายการศรัทธามหานิยม
จ้ะ
เก้าเก้าเก้า ครับเรานำเสนอในเรื่องราวความศรัทธาครับน้องตอง
ค่ะ
ความเชื่อเนาะ
ความเชื่อเรื่องลี้ลับ
ใช่แขกรับเชิญของเราในแต่ละ
อืม
อี พี นี้ก็จะแบบมาเล่าในเรื่องราวประสบการณ์
ใช่ค่ะ
เทปแรกเป็นคุณฝ้ายเข้ามาเนาะแบบ
คุณฝ้ายเมคะ
ดูดูเหมือนจะแบบดูเออเขาเป็นคนตลกเฮฮาแต่พอจริงๆแล้วเรื่องเล่าแบบ
เนาะ เราก็คือไม่เคยเห็นในมุมเนี้ยในเรื่องราวของมุมในที่เขาเคยประสบพบเจอมาตอนเด็กเนาะตอนนั้นพี่ฝ้ายเจอตอนเด็ก
อ่าใช่ ครับผม อืม ใช่แล้วนะครับส่วนเรื่องหลอนของคุณโมก็แบบโอ้โหหลายๆคนไปดูแล้วมาคอมเมนต์กันเยอะเลย
อัน หลอนจริงค่ะ
นะครับผมส่วนวันนี้แขกรับเชิญของเราเป็นใครครับน้องตองครับ
วันนี้นะคะแขกรับเชิญของเราเขาเป็นพิธีกรแล้วก็นักแสดงหน้าใหม่
ว้าว
เขาเป็นนักแสดงของซีรีส์ที่กำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้ค่ะ
ของสังกัด
ของ Thunder Entertainment
ว้าว
อ่า กำลังจะมีผลงานออกมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันแต่ก่อนอื่น
อ่า ครับ
เขาจะมาเป็นแขกรับเชิญให้เราในวันนี้จะมาร่วมแชร์เรื่องราวอะไร
โอ้ย
เดี๋ยวเราไปพบกับเขาได้เลย
ใช่แล้ว
ขอเรียนเชิญคุณแจ็คค่ะ
โอ้โหมาแล้วครับ
มีมีแอบแอบบอกก่อนว่าเขามีเขามีฉายา
แจ็ค ว่า
แจ็คสิ้นหวัง
เอา
พี่แจ็คสิ้นหวัง ทางนี้ค่ะพี่แจ็คทางนี้จ้ะทางนี้จ้ะ
อะไรเนี่ยพี่ พี่หันไปตรงนั้นแบบช่างพงช่างภาพหายหมดเลย
สวัสดีค่ะพี่แจ๊คสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมครับ
แนะนำตัวเองนิดนึงพี่
เรือผมแจ็คสิ้นหวังครับ
พี่แบบหน้าตาพี่แบบเป็นลูกครึ่งหรือเปล่าครับหรือว่าไง
เกาหลีฮะ
เกาหลีเลย
อืม
ฝั่งเหนือหรือใต้พี่
อยู่เลาะเลาะเลาะศรีสะเกษเนี่ย
เลาะเลาะมีความเลาะมีความเลาะ
หล่อศรีสะเกษเลยทีเดียวนะครับพี่แจ็คครับในฉายาแจ็คสิ้นหวัง
ค่ะ
ครับ
อือหือ
อันนี้คือได้มายังไงพี่แจ๊ค
คือเรื่องเล่ามันมาจากคนกรุงเทพเพจ
ครับ
อ่า
ในเพจกรุงเทพ
อ่า
เขาจะเอาผมไปสร้าง
โอ้ย
ให้เป็นตอนแรกก็ไม่ได้ตั้งใจว่าสร้าง
อ่า
เขาให้ไปลอกเลียนแบบ
ครับผม
อ่า
แจ็คสันหวัง
อ๋
อ๋อคือ
กระแสมา
อ
อ่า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 
ดีไง น้องก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพี่เปิดเพจเลย
ครับ
อ่า
เป็นแจ็คสิ้นหวัง
อืม
อืม
แล้ว
เขาก็จะทำเพจให้
เป็นไงบ้างครับตอนนี้
ตอนนี้ยัง
ผู้ติดตามกี่ล้านแล้วครับตอนนี้
ไม่เพจเพจผมยังไม่เปิดนะ
โอ้ยังไม่เปิดอ๋อ
อ่าตอนนี้น้องก็บอกให้สร้างตัวตนก่อน
ครับผม
ค่ะ
เอ ไอ จะได้จับ
อื
อื
อ่า
ม
มโอ้โหนี่แบบ
สร้างตัวตนตอนนี้คือเรายังไม่เปิดเพจเพจเดิมก็คือ
มา ครับ
สต็อปไปก่อน
อ๋อ
รอเปิดตัวในเพจใหม่
โอ้คือแบบมาทีเดียวแบบมันเปรี้ยงเหมือนเหมือนแจ็คสันหวังที่มานี่เลยเนาะ
ครับ คิดว่าอย่างนั้นครับ
แต่
สีผมนี่คือก็คือแบบทำตามพี่แจ๊ค
อันนี้
หรือว่าปกติก็คือทำทรงนี้อยู่แล้ว
อันนี้ตอนตอนที่ไปถ่าย
เออ
ถ่ายอะไรก็ ถ่าย ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
อืมก็ทำสีผมตัวนี้
อืม
ก็เลย ทรงนี้
โอ้โห
ก็เลยติดตามาก็เลยเอาทรงนี้เลย
โอ้ก็คือ
เป็นทรงประจำตัว
น้องตองพี่แจ็คเนี่ยก็คือเหมือนมีแบบตอนนี้เข้ามามีผลิตภัณฑ์ที่เป็
ใช่ครับ
อ่า
นพรีเซนเตอร์แล้วด้วยนะ
ท็อปดูเป็นแบบ
อ่า
ว้าว
เป็นเป็นคนแบบมี character ส่วนตัวเนาะ
ตอนนี้หายไปแล้ว ไม่ใช่รอรอรอตอนใหม่ครับรอตอนใหม่ก็โฆษณา
<laughs> ครับผม
ค่ะยังไงก็ยินดีต้อนรับ
เป็นตอน
ใช่ครับ
พี่แจ๊คพี่แจ๊คสิ้นหวัง
แจ็ค ครับ
ที่มาในรายการของศรัทธามหานิยมของเรานะคะ
อืม ใช่
ครับ
แปล
แล้ว
ครับครับด้วย
ว่าวันนี้จะต้องมีเรื่องแบบ เด็ดๆมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังแน่เลย
มีมี
คือจะอย่างนี้ครับพี่แจ็คอย่างเวลาที่เราแบบมีแขกรับเชิญมาในรายการเนี่ยบางคนก็จะมาพูดถึงในเรื่องราวของเอ่อสิ่งลี้ลับเนาะน้องตองเนาะหรือไม่บางคนในเรื่องราวของความเชื่อเซนส์สัมผัสอะไรต่างๆประมาณนี้พี่แจ็ควันนี้มีอะไรมาเล่าให้พวกเราฟังบ้างครับ
อ่า
ผมอยากจะบอกว่ามันเป็น ความเชื่อ
ความ
อืม
ที่จริงผมคนคนอีสานบอยอีสานเห็นไหม
เชื่อ
เว่าเว่าได้ครับ
พ่อ
ว่าได้จ้ะ
เว่าได้ปกติปกติเว้ายามใดเนี่ย
พ่อผมนี่ อ๋อก็พูดเวลาไม่นอน
อ๋อ
อ๋อ
<laughs> โอเคครับผม
พ่อผมเป็นหมอตอกระดูก
ครับ
รถล้มแขนหักอุบัติเหตุอ่าเป็นหมอตอสั้นเป่าเฟือกคือเฟือกไม้ไผ่บ่แม่นเฟือกคือไม่เหมือนเฟือกที่โรงพยาบาลนะ
เออ ครับ
ภาษาน้ำบานเฮานี่เขาเอิ้นว่าหมอรักษาแม่น
อืม
นาน
อ
บ่อ้ายหมอื
แมน
ม
รักษาอืม
อ่าแล้ววันหนึ่งแกไปรักษาผู้ป่วย ลูกศิษย์เรานี่แหละ
จ้ะ
ครับ
แล้วไปเจอคนข้างข้างยา แกก็อุ้มหลานไปด้วยหลานผมนี่แหละ
คลั่งยา อ่า
แกเลี้ยงหลานลูกพี่สาว
ครับอายุประมาณเท่าไหร่พี่หลานเด็กน้อยอยู่ไหม
ตอนนั้น ตอนนั้นแค่ ขวบกว่า
โอ้ยังเด็กๆอยู่เลยเนาะอ๋อ
โอ้ยังยัง
อ่า
อ๋ออ๋อคือ
ยังเดินต่อแตะต่อแตะยัง
คือเหมือนพาหลานไปด้วย
เออเออ
พาหลานไปด้วยแต่ตอนเนี้ยพูดเรื่องนี้หลานผมยังบอกไม่ให้พูดเลยนะเนี่ยผมขนลุกเนี่ย
อืมครับ อืม
เขาบอกไม่ให้พูดเขายังกลัวจนทุกวันเนี้ยทุกวันนี้เขายี่สิบกว่าแล้วเขากลัว
เรื่องราวมันเป็นยังไงพี่ตอนนั้น
พ่อผม ไปเป่าแขนคนใช่ไหม
ครับ
แล้วมัน มันมีคนตายด้วยนะ
อืม
ตายมาแล้วศพหนึ่ง
อืม
แล้วมันวิ่งไล่ล่ามาอีกไล่ฟันคนดะไปเลย
โอ้ย
มีดอ่ะ
อืม
พอมาถึงพ่อผมเนี่ย มันเงื้ออย่างเงี้ย
ครับ
พ่อผมก็อุ้มหลานด้วยคือเป่าเสร็จแล้ว
อ่าฮะ
กะว่าเหมือนจะกึ่งดูเขาแล้วก็จะกลับ
ครับ
เงื้อมาจะฟัน จวนตัวแล้วจะโดนตัวแล้วมีดหลุดมือไปเองเลย
อืม โอ้ย
หลุดมือเลย
ถ้าไม่หลุดนี่คือลงมาเต็มๆเลย
โดนฟันโดน
โดนทั้งพ่อทั้งหลานเลยเนาะพี่แจ๊คเนาะ
โดนโดนทั้งพ่อผมแล้วก็หลาน
อืม
โดนเลยครับโดนแบบเต็มๆนั่นแหละพอไอ้นี่มีดหลุดชาวบ้านก็ชาร์จเลย
ครับ อืม
อื
พ่อผมก็พาหลานกลับเลย
ม
คือคนเนี้ยคือก่อเหตุมาเรื่อยใช่ไหมพี่คือมันวิ่งมาอย่างนี้เออ
จาก อาจากประมาณร้อยเมตรสองร้อยเมตรคือฆ่าคนมาแล้วฟันกันมาแล้วเขาก็ไล่กันมาแล้ว
อ่า โอ้โห อ่าฮะ
มันก็ไล่ฟันดะเลย ไม่รู้เขาคิดยังไง แต่พ่อผมเนี่ย พูดขึ้นมานี่หลานผมบอกอย่าพูดอย่าพูด
โอ้เหมือนเขาติดตาเขาแบบมันมันจำ
จำ
ติดติดเลย
เนาะ อือหือ
ผมก็อือหือถ้าพ่อผมเป็นอะไรไปวันนั้นก็ ก็คือน่าจะตายโหงแหละถ้ามีดไม่หลุดมือ
พี่แจ๊คคิดว่ามันเป็นเพราะอะไรอ่ะแบบเขาเรียกว่ามีครูไหม
อืม
มีครูบ้านเฮา
เนาะมีครู
อืม
เอิ้นของรักษา
เออของ
อืม
อ่า
รักษา
ใช่
ของรักษา
อืม
เพราะว่าก่อนที่จะมีวิชาที่ไปรักษาคนอื่นได้อะก็คงจะต้องแบบเหมือนแบบเรียนวิชามาเป็น
อ่า
แมน
วิชาที่สืบทอดกันมาอะไรเงี้ย
อ๋อ
แมน แมน
ก็จะมีครูที่คอยแบบ ปกปักรักษาพ่ออยู่
แมนครับ
คือต้องเล่าให้คุณผู้ชมได้รับทราบแบบนี้นะครับว่าอย่างที่พ่อของพี่แจ็คเขาเนี่ย
แจ็ค
คือเป็นหมอเป่าคือเอาเงี้ยตามบ้านนอกคือคือคือผมก็อยู่คน
ไอ้
อ่าอ่า
อีสาน คือแต่อาจจะไม่ได้สัมผัสอะไรมากประมาณนั้นก็จะมีเขาเรียกหมอธรรม
อืม
ลักษณะคล้ายๆกันนะพี่คือ
หมอทำอีกแบบนึง
อีกแบบหนึ่งใช่ไหมแต่ไม่ได้รักษาแบบนี้เขาก็จะมีแบบถ้าสมมุติว่าเด็กไม่สบายก็เอาน้ำมนต์มาเป่าอะไรประมาณนี้แต่คือของพ่อพี่แจ็คคือเหนือมากกว่านั้นอีก
อ่า ครับ อ่าครับ ก้างติดคอเนี่ย
อ่า
พ่อผมก็ออกได้เอา
อ๋
อืม
ลงได้ มาหาแกก็มีน้ำมนต์ให้ขันหนึ่งเหมือนกัน
อ ครับครับ
อืม
อือหือ
ได้
กระดูกกระดูกหัก
ก็มาหาเลย
ก็คือต่อได้
ใช่
มีน้ำมันมีเป็นอะไรประมาณนี้ใช่ไหมพี่
มีมีน้ำมันน้ำมันแกเนี่ยไม่ใช่ว่าใครก็ทำได้
ครับ
ต้องแม่ไม้แม่ไม้จะไม่ผัวตาย
จ้ะ
แม่ไม้จ้างจ้างนะจ้างให้ตำต้องงาดำ
อืม ครับ อ่า
แม่ไม้สิบคนเนี่ย
โห
ตำงาดำเนี่ยโลนึงเนี่ย ออกน้ำได้ ประมาณคนหรือสองคนที่เหลือตำให้ตายก็ไม่เป็นน้ำก็ไม่ได้น้ำยา
อ๋อ อ๋อ ครับ
นั่นคือน้ำมันงา
คือกว่าที่จะได้แบบน้ำมันที่เป็นมาไว้ในก็ถือว่าเป็นความเชื่อนะ
ใช่
ใช่
ครับ
เอาความเชื่อของของแต่ละบุคคลแต่คือที่แน่ๆสิ่งที่แบบคุณพ่อของพี่แจ็คที่เกิดในวันนั้นน่ะนะครับผม
โอ้ขนลุก
คือ ผ่านมาได้เงี้ย
ผ่านได้ครับ
อือหือ
ผมผมผมก็ยังงงว่ามีดมันหลุดมือมันได้ยังไงทั้งที่มันกำมาซะแน่น
ครับ อือหือ
อืม
เสียบฟันคนตายมาแล้วด้วย
โอ้
ไล่ฟันคนบาดเจ็บมาแล้วก็เยอะ
ย ครับ
ในวันเดียวกันนั่นแหละ
โอ้โหคุณผู้ชม ลองฟังดูแล้วแบบรู้สึกยังไงมีความรู้สึกยังไงก็เดี๋ยวสามารถคอมเมนต์ข้างล่างได้ว่ามีประสบการณ์เหมือนพี่แจ็คแบบนี้หรือเปล่า
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับผมก็เอ่อเดี๋ยวให้พี่แจ็คฝากผลงานนิดนึงครับ
อ่ะพี่แจ๊คฝากผลงานได้เลย
อ่ะตอนนี้ก็ กำลังทำซีรีส์เป็น เอ่ออุทธรเดอะซีรีส์ทางสังกัด
ครับ
เอ่อทันเดอร์เอนเตอร์เทนเมนต์
ครับผม ครับ
นะครับก็ฝากผลงานของ หนุ่มน้อยหน้ามน
อืม
ไว้ด้วย
ครับผม
แจ็คสิ้นหวังครับ
นี่
เออแล้วก็อย่าลืมติดตามนะครับตามมหานิยมเก้าเก้าเก้า เอฟ ซี พี่น้องแฟนคลับที่ดูไปแล้วสอง
อืม
สอง
สอง อีพี
สอง อี พี แล้วค่ะ
อ่า
ใช่ครับ
ถ้าเจอ เจอคลิปนี้แจ็คสิ้นหวัง จะไม่ทำให้คุณสิ้นหวังครับ
โอ
โอ้ย
้
สาระก็มี
วันนี้โอ้ น่ารักมากเลยวันนี้ต้องขอบคุณพี่แจ๊คมากเลยนะครับที่มา
ใช่ค่ะ
ครับ
เล่าประสบการณ์ให้พวกเราได้รับฟังกันแบบนี้นะครับก็อย่างที่บอกไปครับอยากจะให้พวกเราไป
ค่ะ
ในเรื่องราวของความลี้ลับหรือว่าความเชื่อความศรัทธาอะไรตรงไหนสามารถคอมเมนต์มาได้แล้วก็น้องตองฝากหน่อยฝากเพจเราฝาก channel การติดตามหน่อยครับ
ค่ะ เอ่ อ อยากฝากการติดตามทางช่องตอนนี้เรามีทั้ง TikTok นะคะเป็นเป็นชื่อเดียวกับอ่า
ครับ
YouTube เลยใช่ก็คือศรัทธามหานิยมเก้าเก้าเก้า
รายการเลยอ่า ครับผม
แล้วก็มีช่อง YouTube แล้วก็มีเพจด้วยค่ะศรัทธามหานิยมเก้าเก้าเก้าเช่นเดียวกันค่ะ
ครับ ในเพจนี้น่าสนใจมากนะครับสำหรับใน Facebook Fanpage เราจะมีในเรื่องราวของการเอาเอ่อ
เหมือนแบบเป็นเป็นดวง
อ่าเอาดวงมา
ดวงรายวันทุกคนก็คือกดติดตามไว้แล้วก็จะเหมือนแบบอัปเดตดวงมีแบบเป็นราศีหรือว่าเป็นวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าใช่ ใช่ ใช่ใช่นะครับยังไงก็ฝากติดตามทุกช่องทางของรายการศรัทธามหานิยมเก้าเก้าเก้านะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณพี่แจ๊คอีกหนึ่งครั้งนะ
ค่ะ ขอบคุณ
คร
ครับผม
ค่ะพี่แจ๊คขัอบคุณ
บ
โอเคครับน้อง
ค่
ครับ
ตองเราก็ลาไปแล้วสำหรับ
ะ
อี พี นี้เจอกันใหม่ในครั้งต่อไปครับผมสวัสดีครับ
อี พี โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ